สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับช่องหนุงหนิง KJ Channel นะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆนะคะ มาหาร้านคาเฟ่ใหม่และแปลกๆมาให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ และซึ่งเป็นคาเฟ่ที่ใส่ในกระป๋องแคนนะคะ เป็นร้านเล็กๆนะคะ อยู่แถวๆสี่แยกพญาอ่าเขาเรียกว่าอะไรพระพานะคะ ซึ่งจะอยู่ในซอยนิดนึงใกล้ๆอยู่ละแวกนั้นนะคะ ก็จะมาเป็นแคนเป็นกระป๋องแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ เรามาดูกันว่าเราจะกินน้ำอะไรกันดีนะคะ ก็มีทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นกาแฟนะคะ กาแฟนมนะคะน้ำเลมอนนะคะ ชาเขียว นมชมพูมีทุกอย่าง แต่วันนี้เราจะมาสั่งน้ำเลมอนแบบสดชื่นสดชื่น เมื่อกี้เขาเอาเลมอนนะคะ ใส่เข้าไปแล้วก็กดกดกดนะคะ และนี่ก็คือเป็นน้ำเลมอนคั้นสดเลยนะคะ น้ำมะนาวสดๆเลย และเย็นเจี๊ยบ และคิดดูว่าน้ำแบบเย็นๆแล้วอยู่ในกระป๋องอ่ะ มันจะเย็นขนาดไหนนะคะ และสดชื่นมากๆเลยนะคะ อันนี้เขากำลังเทลงไปนะคะ และอีกกระป๋องหนึ่งก็เป็นชาไทย ซึ่งเจ้มจนมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นชาไทยนมนะคะ แล้วบอกเขาว่า เอาไม่หวาน เขาก็เลยเติมชาไทยแบบเพียวๆลงไปอีกนะคะ ดูว่ามันจะเข้มข้นขนาดไหนนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนเพื่อนคนไหนนะคะกำลังหา อะไรใหม่ๆแบบนี้ก็ลองมาลองทานแบบ เครื่องดื่มอยู่ในแคนกระป๋อง สามารถที่จะนำไปรีไซเคิลได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ทางร้านเขาพูดมาประมาณนี้ นี่เลย มีเครื่องหมุนๆแบบนี้ด้วย มีของเล่นมาใหม่นะคะ ชื่อว่าลักนะคะ ร้านลักนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนชอบนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย